ดิฉันนางสาวกานดา มาลาวัน เป็นบุตรของพ่อแสวงมาลาวัน ซึ่งเป็นผู้วายชนค่ะ วันนี้ดิฉันเป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณพ่อแสวงมาลาวันค่ะ คุณพ่อแสวงมาลาวัน เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2507 ค่ะ ที่หมู่บ้านซำลังหมู่ที่ 4 ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปรางค่ะ เป็นบุตรของปู่แหม่งมาลาวันค่ะ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่เรื่องสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเลยไม่ได้มาร่วมงานด้วย แล้วก็เป็นบุตรของย่าน้อยมาลาวัน ปัจจุบันเสียชีวิตแล้วค่ะ มีพี่น้องร่วมกันสองคนคือ 1. พ่อแสวงมาลาวันผู้วายชนค่ะ 2. นางบุญแปงสโหนนอกค่ะ คุณพ่อแสวงจบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านซำลังค่ะ และจบการศึกษาปริญญาตรีที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ครอบครัวของพ่อแสวงทำอาชีพเกษตรกรเป็นหลักค่ะ ต่อมาเมื่อปีพศ 2527 ได้แต่งงานกับแม่ละอองมาลาวัน มีบุตรด้วยกันสองคนคือ 1. นางสาวเพ็ญนภามาลาวัน ผู้จัดการเซเว่นสาขาปตท.เนินมะปรางค่ะ และ 2 ดิฉันนางสาวกานดามาลาวัน พนักงานบริษัทเอกชนไทยออปโปจำกัดจังหวัดชลบุรีค่ะ คุณพ่อแสวงนะคะ อดีตเคยเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลชมพูเมื่อปีพศ 2542 ถึงปีพศ 2546 และเป็นอดีตประธานฝ่ายรักษาความสงบอำเภอเนินมะปราง เป็นผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบจนครบวาระสองวาระค่ะ อุปนิสัยของพ่อแสวงมาลาวันนะคะ คุณพ่อเป็นคนร่าเริงค่ะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่ปรึกษาของพี่น้องได้เป็นอย่างดี อัธยาศัยดีค่ะ พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ เป็นคนขยัน มานะ อดทน เป็นเสาหลัก เป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัว และเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ลูกๆมาโดยตลอดค่ะ อาการป่วยของพ่อนะคะ เริ่มเมื่อวันที่ 1 กันยา คุณพ่อมีอาการจุกที่หน้าอกค่ะ คุณแม่เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลเนินมะปรางค่ะ และเช้าวันที่ 2 กันยา คุณพ่อถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราช หมอทำการรักษาตรวจเจอว่าพ่อกระเพาะรั่ว จึงทำการผ่าตัดค่ะ แต่เนื่องเจอกระเพาะรั่วหลายจุดนะคะ จึงทำการผ่าตัดถึง 3 ครั้ง พ่อนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งหมด 24 คืน เนื่องจากอาการของพ่อหนักมาก หมอทำการรักษาจนสุดความสามารถ และคืนวันที่ 25 กันยายน 2567 เวลาเที่ยงคืน 3 นาที หนูรับสายหมอพร้อมกับคุณหมอแจ้งว่าคุณพ่อแสวงเสียชีวิตแล้วนะคะ ซึ่งนำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ภรรยาลูกและญาติพี่น้องค่ะ เหลือไว้ซึ่งแค่ความดีให้ลูกหลานและญาติพี่น้องได้จดจำ เพื่อเป็นการไว้อาลัยค่ะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยืนไว้อาลัยให้พ่อแสวง มาลาวันเป็นเวลา 1 นาทีค่ะ อันร่มโพธิ์ร่มไทรแผ่ใบกว้าง มาแรมร้างห่างไกลใจเศร้าหมอง ทิ้งลูกไปไม่กลับมาน้ำตานอง พอเหลียวมองยิ่งเศร้าเหงาอุรา ฟ้าวันนี้สีคล้ำดำมืดมิด ในดวงจิตลูกน้อยละห้อยหา คุณพ่อมาลาลับดับชีวา อนิจจาทิ้งลูกทุกข์ที่ควร พ่อมาพรากจากไปหัวใจเศร้า สุดเงียบเหงายิ่งคิดจิตโหยหวน ภาพความหลังครั้งเก่าเร้ารันจวน พ่อมาด่วนหนีลับไม่กลับมา ขอกุศลผลบุญเกื้อกูลเถิด ให้ได้เกิดเป็นลูกรักสักร้อยหน วิญญาณพ่ออยู่ไหนจงได้ยล ลูกหลานทุกคนอาลัยรักและภักดี ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ